พุบเข้าไป อดิศักดิ์ออดพุบมาโทไอ้หน้ามดเอาทีหนึ่งเอาละที่โอ้เอาว่า15ออกมามันเยอะๆออกมาเยอะๆถ้าอยากจะได้ครับรางวัล1 ใน 4ต้องเตะระดับ 700-800ผมบอกได้เลยแล้วนี่ทีมต่อไปดิเสียวสันหลังกันวาบเลย นะก๋วยเตี๋ยวเนื้อในนวด ไก่ หกคนแล้วนะไม่ลงเหรอ อันนั้นไม่ลงก็สบายได้โอนมาแล้ว300ก็ให้มา2,100จ่าย1,800เอาประธานมาแล้ว เต็มไปแน่น ยกให้ยกอีกหมดเลยแล้วหมดอีกแล้วอันนั้นโดนรอบที่เท่าไหร่
หมดอีกแล้วครับ รอบนี้รอบที่58ใช่ไหม แลก200กันแบงค์20ไป อันนี้
ใครบอกวะ ต่อให้ใครบอกถ้าได้40ล้ออันนั้นจะแก้ผ้าวะลำเหรอไอ้ห่ากูกลับกอกกันแล้วกัน ยกไว้ ยินจะฮะเครียดเนี่ย เครียดไงก็ทีมไพลินกับทีมเขายังไม่เตะเครียดไง ไหลเข้าไปควับ12คะแนนมาถึงตบมือเพื่ออะไรวะเตะโอ้โหแม่งจำ
ไอเดี๋ยวเลิกงานก่อนเดี๋ยวว่า
ไอ้ห่าแม่งจำได้ไงขนาดไปขี้มันลอกแล้วจำได้
เอา
หลายจริงๆแต่กิ้วแปลคะแนนไว้ตีวะ หอมถือแล้ววะเพิ่ม โอ้ย ยกไว้ยกไว้เอาละเว้ยเหลือเวลา9 นาทีพุทโธนะโมสังโฆ15แต่ละโอ้ยออสเอ้ย ดีเว้ยมอส แม่เว้ย เฮ้ย อย่า เป็นไงเอาตั้น ลูก551อาการจะ ICU ซะแล้ว ยุ่งซะแล้วมึงมาบอก และปีนี้ไม่มีคำกลับมาชิงก็บอกไม่ชิงข้างหลังอีก15